เอ่อ การลดน้ำหนักที่เราควรจะมีความรู้อันแรกเลยคือเรื่องของ gut health นะครับหรือเรื่องของสุขภาพของลำไส้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat นะครับ ส่วนอันท้ายสุดเนี่ยครับเป็นความรู้เกี่ยวกับสมองในระหว่างการลดน้ำหนักของเราด้วย นั้นเนี่ยสามหัวข้อหลักๆวันนี้นะครับแต่วันนี้ทำไม มีเรื่องหัวข้อตรงนี้แล้วทำไมมันมีเรื่องของ ถ้าใครมองเห็นภาพเล็กๆตรงข้างบนตรงนี้นะครับก็จะรู้ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นภาพของลำไส้นี่ใช่ ครับภาวะตัวนี้เขาเรียกว่าภาวะลำไส้รั่ว leaky gut นะครับซึ่ง ไม่น่าเชื่อนะครับมันมีการค้นพบข้างหลังๆว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนลดน้ำหนักได้ง่ายทำไมคนบางคนลดน้ำหนักได้ยากจังเลยทั้งๆที่กินเหมือนกัน ใช้หลักการในการเอาง่ายๆนะสมมติน้ำหนักส่วนสูงอายุเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ แล้วคนหนึ่งปรากฏลดน้ำหนักได้ง่ายอีกคนลดน้ำหนักได้ยาก เออภาวะลำไส้รั่วซึ่งเราไม่ค่อยรู้ตัวกันตรงนี้นะครับหรือถ้าไม่ไปตรวจเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็จะไม่พบเนี่ยมันส่งผลมหาศาลเลยนะครับต่อการที่ทำให้ผลลัพธ์ของการลดน้ำหนักนี่แตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นภาวะลำไส้รั่วนะครับเดี๋ยวถ้ามีพอมีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับมันจึงทำให้การลดน้ำหนักของหลายๆคนนะครับมันเป็นไปได้ยากขณะเดียวกันเนี่ยบางคนก็เป็นไปได้ง่ายครับเนาะ โอเคนะครับ มาเรื่องแรกเลยคือเรื่องของสุขภาพลำไส้กันเลยกันแล้วกันนะครับสุขภาพของลำไส้นะครับมันเกี่ยวข้องยังไงกับลดน้ำหนักรู้ไหมครับเพราะว่าลำไส้นะครับปกติเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์จำนวนมาก พวกนี้นะครับลำเออจุลินทรีย์พวกนี้มันมีบทบาทสำคัญนะในการย่อยอาหารในการดูดซึมและก็ผลิตสารสำคัญนะครับซึ่งมีผลต่อการสร้างพลังงานระดับเซลล์ ถึงรวมถึงระบบการเผาผลาญด้วยนะครับสมดุลฮอร์โมนการจัดการสารอักเสบต่างๆในร่างกาย โดยปกติเนี่ยนะผนังลำไส้เรานะครับเอ่อเรียกว่า gut นะครับ barrier นะมันจะทำหลัก หน้าที่หลักในการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์พร้อมกับขับของเสีย และสารพิษอ่าไม่ให้ดูดซึมเข้าไปนะครับเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าหากลำไส้นะครับเสียสมดุลเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดภาวะเรียกว่า leaky gut หรือภาวะลำไส้รั่วตรงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะเกิดจากการที่มีช่องว่างเล็กๆระหว่างเซลล์นะครับเยื่อบุลำไส้ได้มากขึ้นนะครับซึ่งปกติเนี่ยเยื่อบุพวกนี้ครับมันจะมีคล้ายๆกับ มันจะมาต่อๆกับมันเนี้ยนะครับโดยมีเอาพูดในภาษาบ้านง่ายๆง่ายๆคือเหมือนกับมีแม็กมาเย็บอยู่แล้วกันนะเออมีแม็กมาเย็บไว้นะครับแต่ปรากฏว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สารต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียสารพิษนะครับหรือแม้กระทั่งโมเลกุลของอาหารนะครับเอ่อที่ย่อยไม่สมบูรณ์เออต้องใช้คำนี้นะที่ย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยจะผ่านเข้าสู่กระแสเลือดเราไปเลย ผลที่ตามมาก็เลยสัมพันธ์กับปัญหาของสุขภาพต่างๆอย่างเช่นการอักเสบเรื้อรัง ปัญหาโรคผิวหนังเรื้อรังเห็นไหมเฮ้ยลำไส้รั่วมันไปเกี่ยวข้างนอกขนาดนี้เลยนะ <laughs> ใช่ใช่ รวมถึงเบาหวานชนิดที่สองด้วยนะครับ นั่นก็คือรวมรวมความแล้วนะครับการที่มีภาวะลำไส้รั่วตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อ